สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็อยู่กับรายการ Minecraft
ไม่ครับ
ไม่ครับ
mobizenter นะครับ วันนี้ก็จะมาทำแบบสุดเจ๋งนะครับ
โปรเจกต์สุดเจ๋ง
ที่ทุกคนไม่เคยหรอกที่ทุกคนหรอก
การบุกบ้านปนดนั่นเองครับ
ทำไมต้องมาบุกบ้านผมด้วย
จ่าย
ความสุขทางใจเอา
กูอยากบุก เอาโทษเออไม่เป็นไร
ไป ดืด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 
ทางไหนดี
บ้านมันอยู่ทางไหน ไอ้สัตว์ เชี่ย ไปเลย
เอ้ย
ปนดมึงห้ามหนีไม่งั้นมึงตาย
ผมไม่อยากตายผมขอทำเชสเก็บของก่อนได้ไหมแล้วค่อยมาฆ่าผม
ก็ ห้ามหนี
ไม่เอาอ่ะ
ไม่
เพราะผมมีเวลอยู่นิดนึง
ไม่เอา
โอ้กูไม่ สนใจของมึงอ่ะ กูขอได้ฆ่ามึงก็พอละ
ได้ครับเดี๋ยวผมขอทำเชสเก็บของก่อนได้ปะ
แล้วแต่มึงเลย
นะ
ไม่เอาอ่ะ
แล้วแต่สัตว์ปล่อยไหม แต่มึงอย่าหนีอะที่เรารู้อะ
ผมไม่หนีหรอกเดี๋ยวผมไป
กูว่ามันหนีไปแล้วมันหนีมาขุดบ้านทิ้ง
ผมไอ้นี่ผมขุดบ้านไปนิดเดียว
นั่นไง
ไปครึ่งเดียวเดี๋ยวผมไอ้นี่ผมจะใส่ไอ้นี่มันจะมีไม้อยู่บนต้นไม้เดี๋ยวผม
จำทางกลับบ้านได้เหรอปอน
ลอยมา เดี๋ยวผมจะออกมารอหน้าบ้านร้อยตีนะ
ก็เดิมมั่วๆ ไม่เอาอ่ะ มันไม่มันอย่างนั้นไม่มัน
จะขโมยของเหรอ
ไม่ขโมยอ่ะใช่ข้างเดียว
ข้างเดียว
มึงตายสัตว์จะอยู่
เดี๋ยวก่อนผมขอ ขุดหินออกบ้านก่อน
มึงจะอยู่ให้เปลืองโลกเปลืองทรัพยากรบ้าน
เปลืองสัตว์ตายตายโอ้ยตาย มึงอยู่ไหนปอน
ผมมารอแล้ว
สัตว์เอ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นปอน
กูว่ากูเดินวนไป เอ้ยไม่ได้เดินวนนี่
กูเห็นใครบางคน
กูไง
ใช่เหรอ
นี่ไงกูที่เดินอยู่นั่นน่ะ
หนีก็ตายหนีก็ตายขอเก็บแอปเปิ้ลก่อน
จะเก็บทำเหี้ยอะไร กูกำลัง
ผมไม่ชนะ
ไอ้ปอนมาไกลแล้วจับทางจำทางได้ไหมเนี่ย
อะไร ก็ตรงนี้ไงบ้านเรา
รอแป๊บนึง
โอ้ยย่า
รอกูแป๊บนึง รอกูแป๊บนึง
เออได้
รอผมแป๊บ หลุดอีกแล้วไอ้เย็ดแม่
ติด
อ๋อมึงเอาละ
ออกอะไรล่ะหลุด มา ต่อ
เฮ้ย
ตัดมนุษย์มึงอย่าอยู่
มึงจะย่อให้เปลืองโลก
ตายหาไปซะมึงเย็ดแม่ ก็สังเกตนะครับ
อันนี้อัดอยู่ใช่ปะ
ก็สังเกตนะผมเปลี่ยนชื่อแล้วไอ้ปอนแม่งอยู่ไหนวะ
มิสเตอร์เลยเหรอ ชื่อว่าอะไรวะ
ก็ชื่อกูมิสเตอร์ WB Return กูรอไปหาปอนก่อน เพราะชื่อ Return มันยาวไป เจอปอนแล้ว
ไม่เอา
มึงอย่าอยู่ไอ้ปนอต
กูไม่ฆ่าพี่ปอนแต่กูขอฆ่าแกะก่อนพี่ปอนผมขอรับสิ่งสุดท้ายก่อนฆ่าแกะแล้วเอาไปเก็บ
มึงตาย นี่
ฆ่าแกะแล้วเอาของไปเก็บเอาขนแกะไปเก็บก่อน
ตายไอ้ปนอตมึงตายกูไม่สนใจที่มึงพูดฆ่าอย่างเดียวกูจะฆ่าปนอต
ข้างเดียวกูเป็นชาวเผ่าเถื่อน
จำทางกลับบ้านได้เปล่า
เจ้าทางนู้นไง นู้น
ถ้าจำทางกลับบ้านไม่ได้มาอยู่กับผมเลยไหม
ไม่
ไม่
เพราะว่าของเทพอยู่นู่น
ของกู ของกู
ทำไมไม่ขนมาล่ะเผื่อจำทางทำไมไม่ขนมาหมดเลยเผื่อจำทางไม่
พ่อมึงอ่ะ
ของเต็ม
อยู่ตรงไหนวะลืม
เฮ้ยญาติเจอถ้าตรงนี้บุกเลยดีกว่า
บุกถ้ำเนี่ยนะ กูไม่บุกนะ
โอ้ย
ก่ออำ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูขึ้นเองก็ได้วะ
จะมืดแล้วนะ
มาละ
โอ้ย เครียด
ไป ไปเลย ปนดถ้ามึงอยู่มึงก็ลกโลกมึงเคยได้ยินเสียงไก่พูดเปล่าอยู่ก็ลกโลก
อ๋อ
เคยได้ยินเสียงไก่เปล่าอยู่ก็ลกโลก
อันนั้นมันเอกเอก ผมรออยู่บนต้นไม้เลยจะได้เห็นชัด
อยู่ไหนวะ ไม่เห็นวะ มองไม่เห็นวะ
มึงออกเงี้ย
มองไม่เห็นด้วย
โอ้ยมึงอย่าดู
โอ้ย
เอ้ยเข้าไม่ได้ มาแล้ว
ผมรอผมไม่นี่
โอ้ยไอ้เหี้ยปอนกูจำทางกลับบ้านไม่ได้แล้ววะ
มันไปนอนอยู่ที่บ้านมันไม่ใช่มันจะไปสปอนอยู่ที่บ้าน ซึ่งต้องเดินกลับมาเอาของแล้วก็เดินมาต่อ
เฮ้ยขอถามนะปอน
ว่าภูเขา
อะไร
แล้วบ้านเราอยู่ไหน
คนนั้นเขาทำบักเตียงไปแล้ว
กูเคยกลับบ้านกูเคยกลับแล้วเจอบ้านเองอัตโนมัติ
ถ้ามันหาทางกลับบ้านไม่เจอก็ฆ่าไปเลยไปเรื่อยๆแล้วก็บัก
เออ
ทั้งหมดที่เอามาเล่น
ขโมย
ไม่เอาของไม่เอาขโมยได้ไหม
ไม่เอา
ไม่ขโมยเราไม่ขโมยซะที่ไหน
อย่างนี้ผมน่าจะเห็น
ได้เลย อ๋อแป๊บนึงนะ อ๋อไม่แบบที่เรียก
โดนฆ่าตายไม่โดนขโมยของด้วยตายด้วย
ขอโทษครับหลุดอีกแล้วเหี้ยเอ้ย เย็ดแม่ไม่ขึ้น
ทำไม
เอาขึ้นมาแล้ว มาแล้ว
เอ้ยมึงไปไหนอ่ะกูอยู่นี่
เอ้ยขึ้นไปได้ไงวะ
เออ
มึงขึ้นมาทำไมโอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยเย็ด
น้อยเนื่องจากพี่ปอนฆ่าหมู
แม่งเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยตกอีกแล้ว กูต้องขึ้นให้ได้เหี้ยทำไมกูขึ้นไม่ได้ ไอ้ปอนทำไมมึงขึ้นได้วะ
พี่ปอนแต่ต้นไม้
กูหลงละหลง กูจำทางกลับบ้านได้
แน่ใจ
โน่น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 
เฮ้ย
เออกูรอมึงก็นะไอ้เหี้ย
ขอโทษครับ หลุดอีกแล้ว
โหผมเดินหาพี่ปอนเลยกัน
มึงเดินไม่เจอหรอก
ไหนๆก็ stamina ไม่มีมันหมดแล้ว
แม่มึงจะมาสร้างบ้านนะ
เปล่าจะไปหาให้พี่ปอนฆ่า
งั้นเรากลับบ้านเถอะ
กลับเถอะ
เออ
ขอบคุณครับ
ปล่อยให้แม่งอยู่ตามลำพัง
แล้วมึงก็เดินกลับ กูรู้
ถ้างั้นพี่ปอนไม่ต้องฆ่าผมหรอกผมดำน้ำตายกัน ไม่ต้องอ่ะ
ไม่เอา ไม่สะใจ
ก็ได้ เพราะว่ากว่าจะตายก็นาน
ถ้ามึงไปไหนอ่ะ ขึ้นบนนั้นเหรอ
แมปไม่โหลดอะ
ไม่ขึ้น ไอ้เหี้ยแม่งออกแยะ
แมปมันไม่โหลดอะไอ้ตาเอ้ยมึงอยู่ไหนอะว่าไม่เห็นเลย
ชึบชึบชึบ เต็มเมื่อวานเต็ม
โอเคทอนหมดแล้ว ของที่อยู่ในตัวกูก็ไม่ค่อยสำคัญอะ มีแต่ดาบหินกากากับดาบไม้กากา
แล้วก็ท็อตของกูอะแล้วก็ขวาน
ท็อ ตไม่เหลือแล้ว
มันอยู่บ้าน ไอ้ปลาน้อยมันอยู่บ้าน
ช่างแม่งดิ เดี๋ยวมึงค่อยปรับ creative mode แล้วก็หาบ้านไปนนแล้วก็เผาแม่งเลย
เออโอเคเก็บของด้วยมึงอะ
เออได้
เดี๋ยวกูจะระเบิดบ้านมึง เงาอีกแก เงาอีกแก เงาแล้วอะ
สัตว์เฮ้ย
ไอ้แพทแม่งกาก
มันเด้งบ่อยไม่รู้ทำไม
มันกากกูว่าเลยแม่งกาก ว้าย
นี่ไหนอีกวะปอน กูหลงแล้ว
เดินตรงมาเลย
ตรงเลยใช่ไหม
นั่นไง
อือหือขึ้นต้นไม้เลยเหรอ
กูขึ้นกูทำหนังขึ้นไว้ให้มึงละ
กูมีวูอยู่แค่2 อัน
มึงไปไหนเนี่ย
ก็กำลังจะไปหามึงไง
มึงเร็วๆดิ จูจ้าจ้าปันหนึ่งเก้าปันกี่สู้สู้ซีซี
ก็ใกล้จะถึงก็พรุ่งนี้ก็เป็นงานกีฬาสีแล้ว
ของมึงไม่ใช่ของกู
เอาเหรอ
ของกูวันศุกร์
เอาเหรอ
เออ
เย็ดแม่กูขึ้นไม่ได้ว่ะปอน
กูซ้อมเยอะกว่ามึง
กูไม่จำเป็นต้องซ้อมกูขี้เกียจกัน
มึงก็เดินมาตรงเลยไม่ต้องขึ้นต้นไม้ก็ได้
โอ้โห
แล้วมึงจะขึ้นไปทำไมอ่ะ
ก็กูจะดูต้นทางไงกูมองไม่เห็น
เพื่อเจอผมนะ
กูจะกลับบ้านทำไม
อ๋อมึงวางกระจกไว้นี่ว่ะ
เออกูทำทางขึ้นอ่ะ
ถ้าพี่ปอนเดินกลับบ้านอยู่ดีๆไปเจอบ้านผมจะทำยังไง
กระจกไม่สำคัญ กูเผาแม่งไงทำลายแม่งไง
เผาเลย ไม่กูไม่จะไม่ให้เหลือเลยสัตว์ไม่ให้เหลือแม้แต่ซากไอ้เหี้ยนั่นกูแหลก มองไม่เห็นปรับแสงก่อน
เพราะกูอีกแล้ว
โอ้ย เครียด
โอ้ย
เดี๋ยวกูไปก่อนแล้วนะ
สัตว์รอกูก่อนดิ
เดี๋ยวมึงก็เห็นกูเองอ่ะเดี๋ยวกูยืน
กำลังเข้า
บนบก
กำลังเข้า เหี้ยเอ้ยแพทแม่งเหี้ยบอก
ไอแผ่นสองไง กากกูแล้ว
ไม่มันไม่ได้อัปเดตด้วยไงถ้าอัปเดตก็เล่นไม่ได้อะแต่ถ้าเกิดอัปเดตมันก็
ก็เข้าเด็ก
เล่นไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่อัปเดตก็เล่นได้
นั่นไงมึงเห็นชื่อกูละ
เปลี่ยนตัวมึงดีๆนั่นแหละ มึงย่อทำไม
ไม่ได้ย่อย่อนี่หว่า
ไอ้สัตว์
มันเป็นวิธีการหาเพชรแบบ
3 2 1เจอร์นิโม กูเห็นมึงแล้วไปเลย โอ้
ปึ้ม
ไอ้เหี้ยเอ้ย เงินไม่ดีรู้สึกว่า skin เก่าอะแบบเงินไม่ดีแบบโคตรเหี้ยพูดตรงๆว่าโคตรเหี้ย
เฮี้ยมาก
ก็เลยเปลี่ยนมันเป็น skin นี้ด้วยเหรอเพราะมัน skin ใหม่แล้วเนาะ เปลี่ยนชื่อแล้วผมก็เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นมิสเตอร์นิมิดิบิ
โอ้ ยโอ้ย
Return
โอ้ยเอากำ
มึงลงมาทำเหี้ย
กูจำมันนั้นได้นี่
โอ้ยเอาไอสัตว์ตกแค่นี้ก็เจ็บไอ้เหี้ยมึงตกใบไม้แค่นี้มึงยังเจ็บเหรอไอสัตว์มาครับแม่งผู้สร้างเกมต้องคุยกับกูแล้ว ไอสัตว์ตกแค่นั้นก็เจ็บไอ้เหี้ย
อุส
เฮ้ยโอ้ยสัตว์เอ้ย นี่ไงทางขึ้นเนี่ย
โอ้ยมองไม่เห็น
กูมองเห็นปรับแสงดิ
กูปักทอดไปแล้ว
ปรับแสงดิ
กูปรับไปแล้วกบสุดแล้วเนี่ย
ปรับสุดไปเลย
มานี่ ไม่เอาเบิ้งแบด
นั่น
กูต้องรอมึงอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่
พ่อมึงเอ้ยสัตว์พ่อมึงตายแผลที่
กูว่าค้างเหมือนกัน
เงือบเลยสัตว์
เงือบเลย
เย็ดแม่
ทำไมกูเปิดเชฟไม่ได้อ๋อทอส
อันนี้เปิดเชฟไม่ได้เว้ยไม่ปิดมันต่อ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 นี่ไง
ไม่ได้ปิด <laughs> เปิดกล่องไม่ได้ เปิดเช็ดไม่ได้สัตว์
อ้าว มาทางนี้ลงลงลง โอ้ยท็อต
ได้เวลากลับบ้านหาบ้านไปแล้วไม่เจออดฆ่าแม่งช่างแม่งเหอะ
กูบินเก็บของแล้วเว้ยวันเนี้ยเก็บของ
ได้เก็บให้เพื่อน
เออ
ไปโน้ตถึงมึงจะไม่สร้างบ้านกูก็ไม่สนหรอก
ทำไมอ่ะ
กูจะบึ้มแม่งให้หมดเลย
เงอพงอ่ะ
ผมรอไอ้นี่พี่ปอนกลับบ้านหรือยัง
ก็พี่กำลังกลับอยู่เนี่ย
เดี๋ยวตอนพี่ปอนกับพี่ปอนกลับบ้านถึงแล้วกดนอนผมจะออกเพื่อให้ไปตอนเช้าจะได้ไปหาแกะอีกตัวหนึ่งจะได้ทำเตียงได้กันที
ไอ้สัตว์มึงทำเตียงไม่ได้กูเกิดมาวันแรกกูก็ได้เตียงละ เหี้ยไปไหนเองวะมึงอ่ะ
อยู่นี่
What the fuck is going on?
โอ้โห
มอส
ตุ่มโอ้ยใครวะมึง
กูไม่กลัวเจ็บสัตว์เจ็บแล้วไหนก็เจ็บไม่เท่าเจ็บไม่เจอบ้านนี้เหี้ยเอ้ย
เขาจะทำเตียงไว้วางไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเตียงเราต้องขุดตรงนี้
เย็ดแม่เอ้ย เย็ดแม่เอ้ยเย็ดแม่
ถูกไหม ถูกไหมมอส
เย็ดแม่เอ้ยเย็ดแม่
เย็ด กูต้องรอมึงตลอดชาติ
ใช่เหี้ย
ต้องรอตลอดชาติเลยเนี่ย
โอเค
ทำไงได้วะแม่งหลุดตลอดเลยกูอะ
เปิดเชนไม่ได้แล้ว
กับแขกรับเชิญ
เปิดเชนไม่ได้เพราะมึงแหลกอะไอสัตว์ปลอมไปนู่นแล้วเหรอ
เนี่ยเมื่อกี้นี้มันแหลกเมื่อกี้นี้
ไม่เห็นเหรอ
เห็น
มันแหลกเนี่ย
ทำประตูขาวทำไงวะ
ทำประตูขาวก็เอาบล็อกไม้ขาวมาทำประตูขาวไง มันมีนานแล้วตอนนี้
มึงก็เดินไม่ต้องกระโดดหรอก
แต่ก่อนเนี่ย Minecraft เนี่ย
อืม
บล็อกไม้ธรรมดาบล็อกไม้สีขาวบล็อกไม้สีขาวหรือบล็อกไม้
นี่แกเหรอ
ดำ เอาไปทำ โอ้จะได้ประตูที่ใช้อยู่อ่ะไอประตูเนี้ย
มันหลุดบ่อยจริงๆอ่ะเอาไงไม่ได้เลยอ่ะเอาแมปไม่โหลดอ่ะปอน
ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วนะ
ใคร
มึงอ่ะ
แบบกูโรด
ช้าแล้วโว้ย
กูไม่ใช่ไอ้นี่เหมือนมึงนะเว้ย
กูจะไม่วิ่งละกูจะไม่วิ่งแล้วกระโดดแล้วกูจะวิ่งธรรมดาดีกว่า
กูได้แก่แล้วกูได้แก่แล้วกูรอแก่แล้วกูรอแก่แล้วไก่ อาเลลูยาอาเลลูยา
บ้านโกอยู่ไหน
เอ้าไอสัตว์แล้วมึงบอกจำทางกลับบ้านได้
งั้นกูไปเป็นเคทีนะ
ทำไม
ถ้ามาเป็นเกียร์ทีก็เจอผมแล้วสิ
มานี่
หนึ่งสอง
1 2 3
หนึ่งสองสาม
<laughs> ไอ้โลไอ้สัตว์เหี้ยเอ้ย
กูขอนะ
ของกูก็หาย
ของไม่สำคัญ ของไม่สำคัญเนี่ย
เป็นไม่ออกไม่ได้
ก็ ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับ
บ๊ายบายครั
part นี้ก็ต้องลงนะครับ
บ